ครับ กราบเรียนท่านจำนงเบี้ยการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองมะนาว ท่านผู้อำนวยการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองม่วง ท่านกำนัน ตำบลหนองมะนาวท่านกำนันตำบลหนองมะปาน และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ งาน เลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาฉันใด การเป็นข้าราชการย่อมมีวันเกษียณ ฉันนั้นนะครับ ทุกคนนะครับที่เป็นข้าราชการ จะต้องมีวันนี้กันทุกคนนะครับ ก็ขอให้ ข้าราชการทุกท่านนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นส่วนท้องถิ่นส่วนอื่นๆก็ตาม ทำงานในหน้าที่อย่างมีความสุข จนถึงวาระ ถึงวันเกษียณกันทุกคนนะครับ วันนี้ ผมรู้สึกดีใจและประทับใจ เป็นอย่างยิ่งครับไม่นึกว่า การเกษียณ ของพวกเรานะครับของกับผมซึ่งเป็นตำแหน่งข้าราชการ ที่ไม่ใหญ่โตอะไรมากนะครับ จะมีงานเกษียณ ที่ใหญ่โตมโหฬาร ซึ่งผมไม่เคยเห็นงานเกษียณที่ไหนยิ่งใหญ่อย่างนี้มาก่อนนะครับ เป็นบุญวาสนาเป็นเกียรติสูงสุดสำหรับตัวกับผมและครอบครัวเป็นอย่างยิ่งนะครับ ผมต้องกราบขอบพระคุณ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองมะนาวนะครับ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ท่านปลัดท่านหัวหน้าส่วนราชการ รวมถึงน้องๆทุกคนเจ้าหน้าที่ทุกคนทุกตำแหน่ง ที่มีส่วนช่วย ให้งานในวันนี้ เกิดขึ้นอย่างใหญ่หลวงอย่างประทับใจ แขกผู้มีเกียรติที่มาต่างก็ตื่นตาตื่นใจว่าโอ้โห งานเกษียณเลยนี่ ทำไมจัดยิ่งใหญ่ อย่างนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่มีส่วน สร้างความภาคภูมิใจให้ผมกับครอบครัวนะครับ สำหรับ กับผมนะครับมาทำงาน ที่หนองมะนาว ก็ประมาณ2 ปีกว่าๆนะครับย้ายมาจากหนองหัวปาน สำหรับกับท่านนายกนะครับทำงานในระยะสั้นๆ ประมาณยังไม่ถึงปี ก็มีความประทับใจในการบริหารงานของท่านนายกจำนงนะครับ ท่านเป็นนักบริหารมืออาชีพนะครับ บริหารงานด้วยความ บริสุทธิ์ยุติธรรมโปร่งใสนะครับ รับฟังความคิดเห็นของผู้ใต้บังคับบัญชานะครับท่านแนะนำสั่งสอนให้ข้าราชการทุกคนประพฤติในสิ่งที่ถูกต้อง และแนะนำสั่งสอน ผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยความรักด้วยความเอ็นดูอยากให้พวกเราน้องๆข้าราชการทุกคนได้มีความมั่นคงนะครับได้มีความมั่นคงมีความเจริญก้าวหน้าท่านเป็นห่วงเป็นใยทุกคนทุกตำแหน่งที่อยู่ในอบต.หนองมะนาวแห่งนี้ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่าน น้ำใจกับคณะผู้บริหารนะครับ สำหรับน้องๆทุกคนทุกตำแหน่งนะครับ ที่ผมมาอยู่มาพบปะมาร่วมงานกับท่าน เป็นเวลา2 ปีเศษๆนะครับ ประทับใจมากครับถึงแม้ว่า เรามาแรกๆผมมาแรกๆคนเราจะน้อยนะครับ คนเราจะน้อยแต่ทุกคนก็ร่วมกันทำงาน ด้วยความขยันขันแข็ง ไม่เกี่ยงว่าจะเป็นหน้าที่ของเราหรือไม่นะครับเพราะว่าแต่ละคนก็มีหน้าที่รับผิดชอบหลายตำแหน่งนะครับพวกเราก็ร่วมกันทำงาน ให้บรรลุวัตถุประสงค์ไปด้วยความเรียบร้อย ไม่ด้อยไปกว่าใครๆในเขตพื้นปฐพีแห่งนี้ นะครับ ลืมไปนะครับลืมขอบคุณท่านกำนันและทีมงานรวมทั้ง พี่น้องชาวตำบลหนองมะนาวทุกท่าน ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ผมมีความประทับใจมากนะครับ ขอขอบคุณเจ้าของของขวัญที่ระลึก ทุกสิ่งทุกอย่างที่มามอบในวันนี้ ผมและครอบครัว มีความยินดีดีใจเป็นอย่างยิ่ง หากตัวกระผม เกษียณไปแล้ว หากท่านคิดว่าพอจะมีประโยชน์อยู่บ้าง จะให้ช่วย ได้ หากตัวกับผมยังมีพอจะมีประโยชน์กับตำบลหนองมะนาว อยู่บ้างขอให้ท่านบอกกล่าวผมจะรีบมาทันใดนะครับจะรีบมาช่วยหากมี สิ่งใดที่จะพอช่วยได้นะครับเช่นขาย ท่านไหนที่คิดว่าหัวหน้าจะพอรู้พอช่วยเหลือได้นะครับ ลืมกล่าวไปนะครับ ขอขอบคุณทีมงานจากจังหวัดนครราชสีมานะครับคุณออนอนงมหามิตรนะครับซึ่งเป็นหัวหน้างานเกี่ยวกับงานพัฒนาสังคมนะครับซึ่งผมมีโอกาสไปร่วมงานก็ด้วยงานศูนย์พัฒนาครอบครัวตำบลหนองมะฟาง นะครับซึ่งผมเข้าไปทำงานตั้งแต่ปี 48 49 นะครับ 4849 จนตั้งแต่คนละจนมาถึงคุณออนนะครับ การทำงาน ช่วงนั้นนะครับ ก็ทำมาเรื่อยๆจนเขามีเกณฑ์มาตรฐาน มีศูนย์มาตรฐานนำร่อง ซึ่งผมรับผิดชอบที่ตำบลหนองปานก็ได้เป็นศูนย์นำร่องมาตรฐาน ก็ผ่านเกณฑ์มาตรฐานดีเด่นติดต่อกันประมาณ 5-6 ปีนะครับ ซึ่งได้รับงบประมาณมากมายพอสมควร ซึ่งท่านก็ได้รู้จักกันนะครับสำหรับทีมงานน้องๆหนองมะนาวนะครับ น้องๆที่พิธีกร น้องๆจากหนองมะปานนะครับ แก่ผู้มีเกียรติจากการน้องวงจากพี่น้องพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายจากบ้านห้วยทราย ก็ขอขอบคุณในวันนี้นะครับที่มา แสดง ความดีใจที่จะได้ พักผ่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้ง สุดท้ายท้ายสุดนะครับ
ต้นงานมีอยู่น้ำกัน
ผมขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับพร้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มีในสากลโลกนะครับ ได้ช่วยปกปักรักษาแก่ผู้มีเกียรติทุกท่านให้พ้นจาก ทุกภัย
รู้จักโควิด
พยันตรายทั้งปวงนะครับ แล้วก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ มีความสุขกายสบายใจตลอดไปทุกท่านครับ ขอบคุณครับ